สวัสดีครับช่องน้องสกุยยูยู
สกายวันนี้อยู่ที่ไหนครับ ที่ไหนเอ่ย
ก็ต้องขอ
ฟาร์มโชคชัยใช่ไหมวันนี้เราจะมาขับรถใช่ไหมครับโอเค
ใช่ขับรถ toy
วันนี้มากับใครครับสกายมากับใครครับ
ข้าวเย็น
ไหนพี่เขาเย็นทักทายหน่อยครับ โย่กินไอติมอยู่แล้วครับสวัสดีครับไปสกายเดินนำไปเลยครับระวังรถด้วยนะครับสกายเดี๋ยวเรามาดูสนามก่อนนี่มีสนามอยู่ตรงใต้ตรงนี้ อะไรนี่โอ้โห300สกาย เดี๋ยว220 330 300
อันนี้มันต้องเป็นกับผู้ใหญ่ไปด้วยเด็ก 10 18 13 ปีขึ้น12 ปีขึ้นไป
เรา
แต่ถ้า
จะนั่งแบบไหน
ของเราจะต้องเป็นแบบนี้
330
ผู้ปกครองบวกนี้5 ขวบถึงหนึ่งท่านขึ้นไป
สกายลองไปถาม
แต่แม่
จะไปเอาหมวกกันน็อก
เดี๋ยวก่อนลูก
เดี๋ยวก่อนรอ อะไรขึ้นไปถ่ายซิขึ้นไปถ่ายซิ
ขึ้นไปนั่งเหรอ
จับก็ได้จับไม่ใช่ยืน นี่ชูสองนิ้ว ชูนิ้วชูนิ้ว เขาเย็นระวังเปียกนะ ไปไงไปเดี๋ยวเราเต็มขึ้นรถกัน
ได้เลย วันนี้จะขับ รถใหญ่กันนะครับ
โอเค
รถแบบนี้เดี๋ยวพาไปดู
ไปไกลพาไปดู
330 บาท แบบนี้นะ นี่
โอเคนี่สนามขับขี่มันนะนี่ ทัวร์ฟาร์มโชคชัย
มาถ่ายหนูหน่อย
แต่งตัวครับสกาย
ต้องใส่หมวกกันน็อกก่อน
ใส่หมวกกันน็อกด้วยสกายมาครับ
สนุกจัง
ยังไม่ทันขับเลย สกายเดี๋ยวรอก่อน
เธอหนุ่นแกะพูด ของตัวเองรอก่อนเขายังไม่มา ไปกับเขาเย็นก่อนแล้วเขาเย็นมานี่ใส่เสื้อมันหล่นเนี่ย
ระหว่างรอรถเรามาดูอะไรครับ
แกะกับพี่
มาเดินไปดูเลยครับ เดินไปดูแกะกับแพะเร็ว
ที่โคนฮะ
เออ
เขาเย็นหนูก็เอาเนี้ยไปไหนที่มันวางอยู่ไหนมันเห็นเขาไม่วางอยู่
แต่ถ้ามันกัดมือ
กัดเลยเด็กมันจะกัดเลย
อุ้ยนี่ก็บรรยากาศดีนะ
ก็ใช่โอ้หนูลูกแกะเยอะแยะเลย
ดูนกมันบิน
เดี๋ยวก็คือดูเดี๋ยวจะพาเข้ามา
กายอย่าไปเตะมันดิ
บัวไปเตะ
หนูแกล้งมัน
อย่าไปแกล้งมันสิ ต้องรัดเข็มขัด รัดเยอะดิสองข้างมาเดี๋ยวประกบกัน ไปเลย ชาร์จเลยเนี่ย
โอ้โห
สกายถ่ายแม่ถ่ายพ่อด้วย
อะ แม่ มาแล้วนะ อู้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  อู้ ยังมันแน่
ถ่ายแม่เราไปข้างหลัง
น้ำ
สกายจับ
โอเค มันยังมันโอ้โหเป็ด
เฮ้ยเป็ด เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกมา
ถ่ายหน้าเจ้าของนี่ดิ
เอามาสิ มานานาโอสบายไม่ต้องเปลี่ยนลูก
เปลี่ยนกันไหม นี่ไงเขาถ่ายรูปกันตรงนั้นเห็นไหม เราลองถ่ายเขาไหม แต่ว่ายืนกับรถแต่เราก็ถ่ายพ่อถ่ายให้เอาไหมแต่ต้องดูทำท่าขับรถดีไหม แล้วจอดไงไปแล้ว แม่เออ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ได้กางเกงใหม่ค่ะ
โอ้ สนุกไหมข้าวเย็น
สนุกครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนโตค่อยมาขับนะลูกเขาให้12
กายเป็นไง
ขวบ
เออ
แต่จะถุงขาด
ไปโอเคสนุกแล้วเดี๋ยว
เปิด
ไปคุย ถ่ายเขาเย็นเลย
โอ้โห ยากเดียว
นี่สวนทุ่งดอกไม้เขาบอกมีทุ่งดอกไม้ที่จอดอันดับ2
ไปเถอะ
ดอกไม้ยังไม่บานลูกบอกไปเถอะ
ไปเถอะเดินนะ ลูกผมไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง
ไปเถอะ
ถ้าเผื่อพ่อกับแม่เรียกจะไปรีดนมวัวน่ะรีบกดเถอะ
ทุ่งหญ้า นี่
ปิดแอร์เปิดแอร์ไหม
เร็วด้วยช่วยด้วย
ไม่ต้องเปิดก็ได้นี่แหละดิบ
โอ้โหมหาศาล
ได้ขี่ม้าแค่อ้อมล้อมอ้อมอ้อมเลยนะ
ใช่ลูกมันขี่ได้ลูก
แต่ว่า
นี่ไอ้ตัวนี้สกายไอ้ตัวนี้ก็ได้
ไม่หนูจะเติมพลังมัน
เติมพลังมันบอกพี่เขาสิ
ไม่มาล่ะ มาแค่นะตัวเล็กอ่ะ
เสร็จแล้วแม่พาไปรีดนมวัว
สกายครับเฮ้ยฮัลโหลสกาย
โอ้ก็เบีย
เออมาเซ็กเทา
เอิญเธอก็ไปถ่ายรูป
เว้ยเราทำงานหลายอย่างเหลือเกิน
ไว้ก้าวขาขึ้นมาไว้
มา กาย
นี่ไงเหมือนเอาให้พี่เขาไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอคิวเดี๋ยวรอคิวต่อพี่
โอเคครับไปเลย จับแน่นๆนะสกาย
เขาเยี่ยมได้กำไรแล้วอยู่ต่อ ไม่ได้เข้าเซเว่นนะใช้เงินหมดแล้ว
ไม่ต้องมันเข้าหรอก เหลือกี่บาทตอนนี้
เหลือ10 บาท
10 บาทก็ใช้แค่10 บาท อุ้ยวิวตรงนี้สวยแพมมี่ขอถ่ายตรงนี้กับลูกหน่อย ไกด์หันมา นี่หันมา1 2 3เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงตรงนี้1 2 3
ปุ้งปุ้งปุ้ง
1 2 3
ยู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 
เขาเย็นไปหาไส้เดือน
ไปสกายรีดนมวัวกัน
เย่ยูยูอย่างนี้
ต้องมารถอย่างนี้
บัวบอกอะไร
มันงงแล้ว
เอาไหมเอาไหม
โอเคครับ
ไอ้ตัว ตายได้ยินเสียง
ตอนนั้นมันยังไม่มีอันนี้เนาะ
เพิ่งทำเพิ่ม
ไอ้ตัว
กายมีเต่าซูกาต้าด้วยสกาย นู่น ซื้อไปเลี้ยงที่บ้านไหม ไม่มี สกายถ้าแม่ซื้อหนูจะเลี้ยงไหม
เลี้ยงสิ
มันจะเหม็นไหมล่ะ
หมิ่นสิจ้ะ
ที่บ้านตายไง
หมูแพนด้า
<laughs> เลี้ยงที่บ้านตาแกด้วยนะ เย็นไปขึ้นเลย
อ่ะข้าวเย็นจะขึ้นแล้วนั่น